สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าต่ำค่ากว่ากระเบื้องก็ขออนุญาตหยิบยกบทความของคุณเปลวสีเงินนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าหยกคือใครหยกคือเหยื่อที่สมยอมของก้าวไกลสู่ความเป็นเครื่องมือขบวนการสามนิ้วสามสัตว์สู่ปฏิกิริยาสังคมใหม่ปฏิรูปคือปฏิวัติชนิดขุดรากถอนโคนตามแนวทางศาสดาตาประดุกจะสำเร็จได้ขั้นแรกขบวนการนำซึ่งกระจายตัวซุกตามสถาบันการศึกษาในคราบครูอาจารย์นักวิชาการทั่วประเทศโดยมีองค์กรปีศาจในคราบนักบุญตะวันตกเป็น backup จะล้างสมองเปลี่ยนความเชื่อเพราะความเกลียดชังให้เกิดในหมู่นักศึกษาและเยาวชนรุ่นต่อรุ่นตามแผนจะล่มชาติต้องล่มด้วยการทำลายระบบสังคมและระบบครอบครัวให้พังก่อนจากนั้นการหักฉัตรหักยอดยึดแผ่นดินง่ายดุจพลิกฝ่ามือวิธีไปสู่จุดนั้นเขาสร้างกลุ่มแนวตั้งคอยหว่านล้อมชักชวนปลุกปั่นกลุ่มเป้าหมายมาเป็นกลุ่มแนวร่วมพร้อมปรนเปรอจากนั้นกระจายตัวสู่ปฏิบัติการตามเป้าหมายปฏิวัติสังคมรากสู่สังคมยอดใหม่ด้วยชุดความคิดเลวให้สุดหยาบให้สุดแรงให้สุดเหวี่ยงให้สุดเพื่อช็อกสังคมเกลียดรักจากช็อกนั้นไม่มีความหมายปฏิกิริยาตอบรับจากสังคมคือคนจำคนสนใจนั่นต่างหากคือความหมายที่ต้องการจากปฏิบัติการเลวให้สุดหยุดที่ความระจำฝูงสัตว์ต้องต้อนฝูงชนต้องนำในสังคมที่ช็อกย่อมแฝงความตื่นกลัวคนที่ตื่นกลัวจิตจะพร้อมสยบยอมความก้าวร้าวรุนแรงยอมรับขบวนการส้มล้มชาติคืออำนาจเหนือกว่าเนี่ยเห็นแก๊งสามสัตว์ใช้นักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อเล่นหยกให้ปฏิบัติการเลวสุดขั้วชั่วสุดขีดเพื่อเลี้ยงกระแสให้อยู่ในตลาดส้มวันสองวันนี้เรียกว่าสุดๆยึดตลาดสังคมข่าวสารเท่าที่ฟังก็มีบรรดานักการศึกษานักการสังคมรวมทั้งนักสิทธิมนุษยชนออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเด็กคนนี้ส่วนหนึ่งมองโลกมองสังคมผ่านความเป็นจริงทางพฤติกรรมซ้ำๆซ้อนๆพฤติกรรมระยำเกินผู้ใหญ่แต่พอถูกจับอ้างสิทธิ์วัยเยาวชนไม่เกินสิบแปดส่วนหนึ่งกลางทฤษฎีกลางคัมภีร์เด็กแล้วก็ท่องไปผมฟังนักการศึกษาคนหนึ่งจำได้เลยว่าเจ้าคนนี้สมัยอุ้งอิงสอบเข้าจุฬาเกิดปัญหาข้อสอบรั่วนักข่าวไปสัมภาษณ์ความที่เป็นนักการศึกษาอยากพูดก็อยากกลัวพ่ออุ้งอิงก็กลัวก็ให้สัมภาษณ์อ้อมเขาวงกตเจ็ดรอบผ่านมาร่วมยี่สิบปีแล้วมั้งนึกว่ายังหาทางกลับไม่ได้ก็กลับมาได้แล้วเมื่อวานนี้เห็นให้สัมภาษณ์ประเตงเด็กแก่แดดตามวิสัยจานจอกแหน โรงเรียนต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กบ้างล่ะต้องเปิดพื้นที่ผ่อนปรนให้หยกบ้างล่ะเพราะประเทศมีนักการศึกษาประเภทลู่ตามลมสมประโยชน์การเมืองไม่ยึดเหตุแห่งความจริงที่เกิดปัญหาเอาแต่การตำราท่องทฤษฎีพูดแหล่งการศึกษาวันนี้มันจึงกลายเป็นแหล่งเพาะนักเรียนเลวนักศึกษาล่มชาติวันนี้ไงแก่แต่ทันสมัยนะเห็นใช้สับแสงอย่างพวกจามมหาลัยพวกแก๊งสามสัตว์เขาใช้พื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ผ่อนปรนผมมันแก่ตกยุคตามไม่ทันแต่พอรู้ทันเรื่องหยกกระเบื้องนี่คนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนจะพูดจาให้ความเห็นอะไรควรต้องดูถึงเหตุและเจตนาในพฤติกรรมการกระทำของเด็กก่อนและดูพฤติการแวดล้อมที่เป็นองค์ประกอบของการกระทำด้วย ไม่ใช่ยึดแต่คำว่าเด็กเป็นน้ำหนักที่ต้องอภัยและยกประโยชน์ให้ไปทุกเรื่องเพราะเอะอะก็ตีหัวเด็กนั่นแหละไอ้แก๊งส้มสามสัตว์มันจึงใช้ช่องว่างนี้ล้างสมองเด็กเป็นเครื่องมือนำร่องล้มระบบสังคมจะเห็นชัดพวกนี้เดี่ยวๆไม่กล้าจะต้องมีแกนตั้งนำขบวนไปเป็นแก๊งคุ้มกันถึงจะกล้าเลวให้สุดหยุดที่ระยำอย่างหยกไปอาละวาดครูอาจารย์ในโรงเรียนหน้าโรงเรียนจะมีตัวนำกลางไปเป็นฝูงมีบทให้พูดให้แสดงแล้วถ่ายทำคลิปโชว์หยกไม่ได้ชั่วโดยสุจริตหากแต่จงใจชั่วทุกวันนี้พูดกันตรงๆระบบราชการอันเป็นเสาเข็มสังคมชาติโทรมทรุดเจ้าหน้าที่แบกรับน้ำหนักแรงกระแทกภายนอกภายในให้ประชาชนมั่นใจว่าชาติเสถียรได้ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูสิขบวนการส้มสามนิ้วเซาะรอยตะเข็บสถาบันมา สี่ห้า ปีระบบรัฐดูจะไม่อาทรกินเงินเดือนกินยศกินตำแหน่งกันสุขสำราญชนิดบ้านเมืองใช่เรื่องของข้าปล่อยจนมาถึงวันนี้ไปจนถึงขั้นทำประชามติแยกแผ่นดินมันมีอะไรที่ผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งชัดมากไปกว่านี้อีกไหมผมว่าไม่มีแล้วนอกจากนั้นต่อไปถ้าระบบรัฐยังหน่อมแนมอยู่อีกก็รอให้พวกก้าวไกลให้มันเขียนรัฐธรรมนูญใหม่จากราชอาณาจักรไทยเป็นสาธารณรัฐถ้าระบบราชการไม่ว่าพลเรือนตำรวจทหารยังถอดหมวกให้ขบวนการส้มสามนิ้วเดินสายปลุกระดมแยกชาติแยกแผ่นดินอย่างที่ทำกันทุกวันนี้ต่อไปจะเท่ากับว่าผลักประชาชนให้ตัดสินใจในแต่ละวิถีทางกันเองถ้าถึงจุดนั้นผลดีหรือร้ายกับประเทศคงไม่ต้องให้ผมตอบเอาคลิปหาเสียงที่ธนาธรพันนิกาพิธาและผู้สมัครสสก้าวไกลพูดปลุกระดมชาวบ้านเหนือจรดใต้มาดูบ้างสิถ้าไม่ทำอะไรกันให้เห็นว่าประเทศมีตำรวจทหารบ้านเมืองมีกฎหมายแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องไปพึ่งกองทัพก้าวไกลกฎหมายธนาธรปิยบุตรอุ่นใจปลอดภัยกว่าทหารตำรวจต้องเป็นรั้วสถาบันยุติธรรมต้องเป็นหลักระบบราชการต้องเป็นที่อำนวยรัฐบาลต้องเฉียบขาดไม่อย่างนั้นในสังคมที่มากด้วยผู้ตามก็จะหันไปสยบยอมยึดโจรเป็นที่พึ่งตามสัญชาตญาณวันนี้ผมขอชมและยกย่องผู้บริหารครูอาจารย์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการและนายปรีชาจิตสิงห์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการที่ออกแถลงการว่าตามที่น้องหยกมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตามสื่อต่างๆและช่องทางโซเชียลมีเดียนั้นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสมาคมนักเรียนเก่าชมรมครูเก่าเครือข่ายผู้ปกครองรวมถึงสภานักเรียนขอแถลงการดังนี้ หนึ่ง น้องหยกสำเร็จการศึกษาชั้นม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับตามกฎหมายวันที่ หนึ่ง เมษายน สอ พันห้าร้อยหกสิบหก มารดาของน้องหยกได้มาบันทึกขอเลื่อนการมอบตัวเพื่อศึกษาต่อระดับชั้นม สี่ ต่อมาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับรายงานตัวน้องหยกไว้ก่อนเพื่อรักษาสิทธิในการศึกษาต่อหลังจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณีจังหวัดนครปฐมไม่ปล่อยตัวในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งในการรายงานตัวดังกล่าวไม่เป็นไปตามเงื่อนไขในการมอบตัวตามประกาศการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำหนดให้นักเรียนต้องมามอบตัวที่โรงเรียนพร้อมผู้ปกครองในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งโรงเรียนอนุญาตให้นักเรียนเข้าเรียนก่อนและเน้นย้ำให้นำผู้ปกครองก็คือมารดามามอบตัวนักเรียนสมบูรณ์ภายในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่โรงเรียนต้องยืนยันข้อมูลจำนวนนักเรียนในระบบ ดี เอ็ม ซี ของกระทรวงศึกษาธิการแต่นักเรียนไม่ได้ดำเนินการดังกล่าวทำให้ไม่มีฐานข้อมูลในระบบจึงไม่ได้เป็นนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง หลังจากที่น้องหยกเข้าไปเรียนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้ชี้แจงให้รับทราบระเบียบแนวปฏิบัติตามคู่มือนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาประชาพิจารณ์โดยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและนักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติตามระเบียบนี้แต่น้องหยกไม่ปฏิบัติตามระเบียบเช่นไม่แต่งกายชุดนักเรียนการทำสีผมการมาเรียนตามเวลารายวิชาตามความพอใจของนักเรียนรวมทั้งขอไม่เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมกิจกรรมหน้าเสาธงและกิจกรรมอื่นๆซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการไม่ยอมรับกฎระเบียบและไม่เข้าสู่กระบวนการของโรงเรียน สาม โรงเรียนขอเน้นย้ำให้ทราบว่าไม่เคยปฏิเสธการรับนักเรียนเข้าเรียนและได้ให้การดูแลตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถถึงแม้นักเรียนไม่ได้ให้ความร่วมมือในการปรับปรุงพฤติกรรมตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการและครูอาจารย์ทุกท่านทำหน้าที่เสาหลักให้อนาคตชาติที่ขอยกย่องผมกราบวิญญาณท่านครับนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณผู้ชมก็ดูแล้วกันจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในสังคมเรื่องของเด็กหยกในครั้งนี้เนี่ยครับนั่นเป็นการเปลี่ยนความเชื่อเพราะความเกลียดชังทำให้เกิดสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่คุณเปลวสีเงินบอกว่าวันนี้มันถูกใส่ชุดความคิดเลวให้สุดหยาบให้สุดแรงให้สุดเหวี่ยงให้สุดเพื่อที่จะช็อกสังคมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับช่องTHA Internewsนั้นก็เลยเก็บนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ